จอดหมายแรกครับ น้ำก็ยังหลายครับน้ำเบิง น้ำยังหลาย จอดหมายแรก ลงเหยื่อไปแล้วครับ ยังบ่ทันมีอาการเลย เป็นปลาน้อยครับตอดคันนี้มีอาการครับนะ แต่ว่ามันเป็นปลาน้อยครับ เดี๋ยวรอเบิ่ง หรือจะกินค่ำๆ มาเช็คหมายครับวันนี้ หลังจากบ่ได้ลงมาหลายเดือนนะครับ ก่อนน้ำท่วม เหมือนเป็นปลาเล็ก นะลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ นะมีตอดครับเห็นว่าตอด ตอดต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กนะนะนะ มันบ่ดึงวืดไปเลยนะครับ ตอดอยู่หรือมั้ง อยู่เหรอครับเป็นปลายังครับมาเบิ่งครับพี่น้อง อู้หลุด หลุดครับหลุด โอ้ยหลุดครับ เอาไหมครับเอาไหม หลุดนะครับ มีน้ำหนักอยู่ น่าจะเป็นปลากดแล้วครับ แต่ว่าหลุดนะครับ นะลองเบิ่งพี่น้อง บ่ทันได้พอโตเลยตอนนี้ มื้อนี้ใส่คันเล่นนะครับ เช็คหมายเช็คหมาย หลุดเสย เอาเราชมต่อไปครับพี่น้อง ตอดแล้วครับตอดแล้วครับอยู่บ่ ปลาอะไรครับ มาดูกัน โอ้ยปลาย้อนครับ นี่ครับสังกวาดครับสังกวาดเยอะเลยครับ ปลาย้อนครับ เอาเก็บแต้มแรก ปลาย้อนเยอะแบบนี้ต้องใส่เบ็ดหน่อยแล้วพ่จัก มาครับต่อเนื่องเลยครับโอ้ ตัวนี้ปลากดครับ ตัวนี้ปลากดครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว กดปิดกล้องข้าวเดียวนะครับ ผมมาจะลงเหยื่อ กินเลยครับเอา เรื่อยๆครับเรื่อยๆตัวสวยๆครับพี่น้อง มา ตัวงามครับ บ่เห็นช็อตมันดึงขั้นเลยครับเมื่อกี้ผมปิดกล้องว่าจะลงเหยื่อหน่อยดึงนะครับ เอาไหมครับ เก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวหาช็อตให้พี่น้องได้ชมอีกครับ บ่ต่อเนื่องเลย โอ้ยแมงวันก็ได้ นั่นไปนอนเนี่ย โอ้โห เอาขึ้นแล้วครับ ปลากดน้อยครับนี่เอาเก็บไปเรื่อยครับกดป้องผู้กองจัดขึ้นแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ ไม่ดึงปื๊ดดึงปื๊ดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหมครับอยู่ครับ มาครับมา มา ปลากดน้อยนี่ครับเอาเก็บไปเรื่อยๆก็งามอยู่ครับใส่นี่ ใส่ทอดครับใส่ทอดย่างก็ได้ต้มก็ได้เอาเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ยแมงวัน แมงวันกับเหยื่อของคู่กันครับ อู้มาแล้วครับอยู่ไหมครับ อยู่ไหม อยู่ไหมครับ เอ้ยสวยปะ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วนี่ครับ โอ้ตัวงามๆเลยครับเอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆ